โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคก หนองนาโมเดล แปลงนายถวิล เอื้อมเก็บ ตั้งอยู่บ้านโคกหนองหิน หมู่ที่ 9 ตำบลบุกระสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ขนาดพื้นที่ 1 ไร่ ได้เข้าร่วมโครงการเมื่อปี พุทธศักราช 2564 เป็นการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโดยให้สอดคล้องกับภูมิสังคมในแต่ละพื้นที่ โดยเน้นการบริหารจัดการน้ำและพื้นที่ทำการเกษตร โดยใช้หลักกสิกรรมธรรมชาติ ให้สอดคล้องกันตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สามารถสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น มีภูมิคุ้มกันในทุกสถานการณ์ และพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยมีองค์ประกอบดังนี้ โคก สำหรับเป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ และการปลูกไม้ 5 ระดับ หนอง เพื่อกักเก็บน้ำเพื่อใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็น ไว้ใช้ในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์หรือปลูกพืชน้ำ เพื่อใช้บริโภคไว้ และเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม นา สามารถบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์โดยพื้นที่นานั้นให้ปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้าน เริ่มจากการฟื้นฟูดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน คลองไส้ไก่จะช่วยให้เก็บกักน้ำได้เพิ่มมากขึ้น และมีแหล่งน้ำรอบๆ พื้นที่ สามารถรดน้ำพืชผักได้ง่าย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่และคันนาทองคำ จะปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เพื่อพอกิน พอใช้ พออยู่ และพอร่มเย็น นอกจากนี้ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลแปลงนายถวิล เอื้อมเก็บ ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัย ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักทฤษฎีใหม่ เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างโอกาส ถ่ายทอดและฝึกปฏิบัติฐานการเรียนรู้ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ อาทิเช่น ฐานคนรักป่าเรียนรู้เรื่องการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ฐานคนรักแม่โพสพเรียนรู้การปลูกข้าว ฐานคนเอาถ่าน ฐานเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว และพืชสมุนไพร ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยชีวภาพ ฐานการเรียนรู้เลี้ยงปลา และฐานการเรียนรู้เลี้ยงโคเนื้อ และนี่คือความสุขมันหาได้ง่ายๆ ที่บ้านของเรา พออยู่พอกิน คือความยั่งยืนที่แท้จริง โคก หนองนา พัฒนาชุมชน
ไทยเราทั้งชาติ เก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้น ดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทย รักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ